สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับสำหรับบทกลอนใสๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่น ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าพิธาอ่วมหนัก แล้วตามด้วยเครื่องหมายตกใจ พิธาอ่วมหนักพี่คนดีร่ายกลอนเปรียบเหมือนตัวละครพินอคคิโอ มาไม่ทันเพราะเดินทางจากต่างบ้าน แล้วมาพูดเหมือนทหารไปกักขัง ดูมูลเหตุเจตนาช่างน่าชัง โถ พินอคคิโอจังนพิธา เรื่องพ่องตายใช่ใครหมายไปข่มเหง เป็นตัวเองเปิดประเด็นเป็นดราม่า จนถูกแหกแตกดังโพละโป๊ะขึ้นมา ว่ามุสาอยู่หลายจุดมั่วสุดใจ สร้างดราม่าว่าเงินตราถูกอายัด จนติดขัดหาเงินจัดงานไม่ไหว บอกถูกกักสองสามวันมันยังไง แต่ก่อนไรบอกเอาไว้ไม่กี่ยาม เดี๋ยวบอกทันเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวทันครึ่ง ไม่ทันครึ่งไม่ทันถึงวันที่สาม เพราะว่าไปกับทักษิณต้องบินตาม กลับเอามาหาความทหารไทย เสียสิบแปดก็มาหลอกบอกสิบเก้า เป็นเรื่องแสนโง่เขลาไม่เอาไหน พวกที่เชียร์บอกไม่เห็นจะเป็นไรคอยแก้ตัวแทนให้พลวัน